ขอกราบสวัสดีและสบายดีเบิดสุขุสุคนสมองสุบอน มื้อนี้พ่อพ่อก็ส่งแม่บาลูกมื้อนี้ โอ้ มากินปลา น้องสะอ้อนมื้อนี้ กินตำพร้อม ตำหงมากิน
ยังได้ปลาตัวเดียวนี่นะ ปลาตัวเดียวนี่
นี่
สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ส่องแม่เบาลุงเลยเด้อพี่น้อง
อืม แม่นส่งแม่บาลูก
ระวัง
แหงบ่ได้
กู
เอาบัวนี่ใส่ปลานะ
ถ้ามาอิ่ม
บ่
อ่อนไปสิว่าร่มใหม่บ่
ปะลุงบ้า
สบายดีปะลุง
โพน แม่น
กินเลยเด้อทางนี้
ตามเด้อ
โพน
มาเด้อยาย
กินเลย
ป้ากินตามมาแต่แซ่อันนั้นนะชื่อของ
หาเขียด
โพน
มามา
เขียดเราจะเต็มของมิว
กินตำ
อ้าทุ เขียจนเต็มของ
ปลามันได้กินตำ
มาเด้อกินตามเด้อ แม่น พักกับบ่มีเนาะ
แม่น
กินหมดแล้ว
แซ่บ หมอค้าง
กินอยู่แล้ว
ของนึง
นี่ผักกับมาหุงสุกแล้วผัก
มาลุงกินตาม
กิน
พี่เอามือหุ้งกลางต้นไปเลย
นี่ตาวิเศษได้
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
พูน
จิกจิกจิก
ป้าจนอยู่มองเพราะว่าใส่เสื้อกัน
<laughs> พูน อืมไปเสือก่อนมาสัน
กินแต่กะ มากินตามนี่
อืม
ก็ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ของเขา
ตาเสียแม่ใหม่ตัวนะ
มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน
แม่น
แซ่
อาหารพอดีหัดหาด
แล้วไปลูกกิน
บๆพูน
มันกระดาษทั้งหมดแล้วนี่
สั่งตำกับข้าวมิวตำแซ่บแซ่บ
กินนะ
เอา
เอาปลาตัวเดียวของเขาดึงมานะมันก็ลุ้มออกไปเลย
อืม ในร้านแล้วบ่ป้านะ
สบายดีพี่น้อง
พูน
หลายหลายปลาหลาย
มาละน้อย
บอกไปไปเอาเองแล้ว กูมีให้มีแต่ใบ
ปลาอ่อนปิ้งปลา
เลี้ยวเห็นมีแต่ใบ
ย่างปลา
ตามคือหรือ
ปลามีตกใหญ่
ดำปื้อปื้อ
กาจับไปเลย
มันบ่แม่นสาวอีปีเนาะ
มีตกใหญ่
กรอบขนาดนั้น เกาะหวานเกาะแข็ง
อืม
ไม่ต้องกรอบ
<laughs> ก็บ้าที่จะโคตรแข็ง
เอาปลาตัวเดียว
เคยจ้ามากินอะไรไป
อันนั้นผักยุบนะ
มากระทินมีบอกไปเอา
ในตะเวนนะ
ใส่มันจะใบมัน
ค่ะ
มีแต่ใบอะ
มันหนกแก่มันมันบังหาง
อืม อือหือ
แค่อะไร
อืม
ปล่อยมัน
แก้ ลูกเอา อ้าว ที่เผาเอาลงมาคือเพื่อนมีไปจก
หมอปลาไปทันมา
อืมป้ายังอยู่กับทางมันจะกิน
ปลามาซะก่อนจังกินข้าว
กินข้าวก่อนมันป้าลงล้างบ่ อืม กินกับตำหงว่าซั่น
ถ่านนะถ่านขาดเสือกมันละห้อย มันเป็นถ่านแล้วมันเถ่าเบิด
แม่น
ลุกเลยเนาะ
เอาไม่เสือกว่าเฮ็ดทานนะ
อ่า
พอแล้วมันเปื่อยแล้ว
ใส่ไหมใส่ถ่านไหมแล้ว
อืม
อ๋อ
แหมเด้
เรียวลงน้องน้องลุม น้องลุมบ่มีป้าบ่
มีคือกันแต่มันกว้าง
นี่
อืม
อย่ามันถึงมาลีอีกอ่ะ
ก็แม่นแล้วมันหก
ป้าสิบุลายน้องลูก
ลงตัวมันลายเลยเนาะ
เนี่ย
กู้มาแล้วบ่ บ่ลุงไปเถอะ
ไปนำลุง
ป้าสิปีนี่กิน
บัวคำ
อ๋อ แค่นั้นคืออะกล้องกับมันบิ๊ก
กินชนิดเฮ็ดง่ายแล้วบ่
อ้าว
นี่นี่ ดูเยอะ
นี่ตั้งยาวเลย
เสียบเสียบ
ทางงานมากับนั่นแหละ ไงพวก
ทั้งใหญ่ทั้งงาม
ทางนั้นก็เนาะข้าวเลยค่ะ
อันยังล่ะป้า ตัวใหญ่เพิ่นเอาลงก่อนเอาน้อยขึ้นหลังมานี่นะ
ก็ตัวง่ายๆ
แต่ช่อง
เผาเลยเนาะ
ตอกได้สบาย
ตอนนี้กำลังเผาเฮ้ย
มึงเว้าหยังจอยดังกินแล้ว กูเลยบ่ได้รู้เรื่องอิหยัง
ตอนนี้นะกำลังเผาอยู่มันหมาดำบ่ได้
เอานี่เดี๋ยวมา อะทิ้ง
งานนี้น้องอ้อนจัดเต็ม
เออ
อืม
ป้าเกือบเครื่องพาย
กินพักกินตำหุงแล้วอิ่มก่อนพอดีป้าเพิ่น
ป้าไม่ได้สิโต
เออแกแล้วออกนะ
อืมบ่
เพื่อป้าสุกมันอิ่มตำหุงแล้วตายเลยเนาะ
เอามาหุงแล้วนี่ อืม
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 เดี๋ยวไม่ต้อง
อืม
อืม
สุกอยู่บ่เลย
โอ้ เอาเอาพี่รถเอา
ปลาในมันคืออยากบ่อยากผ่านนะปลาในนะ
ตาม เอาแบบทำลาทำลา
ป้าโธ่แอบทำลา
มันมีพญาธาธาตุพอดีพญาธาตุ
อืมกลางไรอยู่
หัวมันให้สุก
สุกมีพยา
อืม
จะได้บรรทุกกลับคืน
ธาธาตุพอดี
ทั้งหัวมันเลยสิบ่ปานใดทั้งหางแค่นี้
หาสุก เตามันน้อย
อืม บ่ไผมันแห้งแน่
เอากลุ่มเกาะมันกันเนาะ
นี่น้ำหมักของใหญ่ของยาวนี่
ไข่ที่มันกรอบมันแข็งว่าซั่น แข็ง
ใช่
เดี๋ยวว่าพันล่วงไม่ใช่ไปว่า
กินมาคุมก็ มาคุมเกาะก็
ตอนมาหงตอนนี้มันก็ยำบ่แลก็เสือไปว่า
อ้อยผัดแนมเปะ
คู่เกลือไทย หนังมันอ่ะนัว
ตอนมาหงนี่ตอนนี้คือยำบ่แลก็เสือบอกตอนมาบ่แม่นตอนมาหงซะติ
ย่างมันกดนะ
ขวแล้ว
ฮะ
ขวแล้ว
หวานแล้ว
อืม
โอ้เฮ็ดได้วะ
โอ้ยบ่ใส่ก็ยัง
มัน
ไอ้ยังลงมาแต่เช้านั้นยังบ่ได้
แทงสดเลยแทงสดเลย
หักอะไรนี่ป้านะ
แทงสอดแล้วก็ ฮะ
หักอะไรนี่ป้านะ
ละโอ้โห
อ่าเดี๋ยวกินเบิดปลาเลย
ได้หากะปินี่แหละ
เขาพูดว่าดังผัก ยังกรอบอีกอยู่ได้ มึงยอมหับแน่ว่ามันแข็ง
กรอบอะไรเนาะบ่ ยำมาได้แขวดังโป๊กเลย
อืม
เพื่อมาคุมเบิดแต่ย่านแขวโยกอยู่
อืม
อีเด้น่ะ
นี่โอ้ขอโทษจ้ะทีนี้
นี่ถอกเลย
จอกคาบเดียว มึงกินมาตัวแต่มึงแซ่บ
มันเห็นจะโพยใส่ ให้ดีด้วยแต่ตอนมันเปียก
ตัวอัน
มันปกติ
คิดได้ไง
มันไม่ได้ยินได้หูนะ
ได้ยินได้ยิน
หัว
อืม
แซ่บยุ
อืม บ้านไผว่าเจ้าอึดไผว่า
ไม่บอก
<laughs> เพื่อนไผว่าหน้าไผว่า
น้องอ้อย
<laughs> หน้าน้องอ้อยหน้าน้อง
ทางอ้อยใช้ก็จอก
ออน
หน้าน้องอ้อยปันคนละถุงเลยต้นนี้หน้าอ้อยต้นนั้นหน้าเฮาต้นนี้หน้าดอนค่ะ
หน้าน้องอ้อย อ๋อ
ปันกันเองเรียบร้อย
อืม อืม
หน้าพ่อหน้าแม่บ่มี ทำไมสิกินได้สาย
คนปั้น เอง
หืม
หมอดอดและเสียเปรียบ ได้หน้าส่งเดียวไปหันได้คนละสองส่ง
ผู้ชายบ่จังอะไร
เอา มันถุงเดียวก็พอ
อืม
หมออะไรยังจะได้ไปหาหน้าหายังอีก
เอ้า มันมันแข็ง
อืม
บอกกะยาติ
คุณไปจะแสบเถอะแดงยังครึ่ง
อืม
ตอนนี้ได้จ้ะ ไม่ไหว
ดำคือหรือ
กาจับ
ว่าคันห้องผู้ชายปิ้งเนี่ยอันใดก็เสะ
ว้า
แนวมันนะกินนะคะนั้นไก่สิได้ไปนั่งเลยนะ
อย่าปิ้งกระซังนะครับปิ้ง ปิ้งปิ้งนะจะกินแล้ว
ไก่สิได้นั่งเลยยังไง
อย่าได้อย่าได้อย่าเผาได้
คน มึงว่าจะพระอะไรบ่
เอาผ่านไปอีกก่อน
โอ้ยน้ำไอ้น้อยอยู่ไหนกันสิแซ่
โอ้ย
โอ้
อ่อนเลย ลอกนางออกพอดีแซ่บคัก
หยุดเบิด แซ่บแต่กระดูก
บ่ได้ว่ากล้าจับมันลอกนางออกพอดีงาม
งามทั้ง
สบายดีสบายดี
มือดำ มีตุกหนึ่งปะเลย
โอ้ยมือบาดเนี่ยโคตรแสบเลย
เข้าสู่ตุกที่สองคนกินเบียร์กินน้ำอารมณ์บ่ได้
อืม
ก็กินก็ได้แต่เว้นอีกกูก็นั่งซึมคุยแล้วนี่คือกูเมาเนี่ย
อืม
ได้แต่เว้น บ่ได้กินอันนั้นแต่เขาจะสิกินเบียร์
อืม
โอ้ยบ่พอแจ้วดอกสามนี่นะ
อ่าหมอนี่
มันกินเบียร์
อยู่ดีมีแห้งเนาะหมูเลยเที่ยวแต่เขาห้องหมอ
โคกโคก
ออนพักแล้วทานนะ โอ้ย
นี่เจ้าจับมือ
บ้านน่ะบ่พอกิน
ทางปลายนี่จะมันโดน
ข้าวแต่คุ
ลงมา
ก็สิได้ลงใหม่อยู่ดอกก็บ่ต้องว่า
หดมันแล้วว่ะ
อืม
ก็สิได้ลงใหม่นะ
มีเยอะ
จอย
หอยในน้ำมันก็มีอยู่แล้วหอยในน้
คันงมมาหอยนะคันลงแต่ผู้ชายนะมันบ่ได้
โอ้ก็มีก็สินค้างบอยู่
คันลงแต่ผู้ชายนะมันบ่ได้
มาชวนลงในการเบิร์ดนี่ได้เลยเนาะ
ลงน้ำกันเบิดกันนะ
ำอืม
มันก็มาไทยจังเทื่อแล้วกูเดียว
อันนี้สิขอหมดเด้อ
อุ้ยแน่มาพี่
หนึ่งสองสามแคปเจอ
โอ้
เออ
อย่าพลาดเลย
อืม
มาจอกเป่าเอาบ่
หอยเสิร์ฟน้ำบ่เลยนะ
มีแต่ผู้ขาว
ขาวโพดแล้วที่นี่
ตัวจริงคือบ่คือในหูปลอม
อืม
มุ้ยตายเลย
บ่าวถักว่าตัว
ไปโดนน้ำตายเลยแล้วสู้ที่ไร
ลงเพจก่อน ได้ก็ได้เลยได้ผัวอยู่
อืม
เฮ้ย
คนงามว่าสิ
มุ้ย
ไปสิได้ก็บ่ได้ผัว
จอกเป่า
มึงอยากได้จากคนมุ้ย
จะหาคนเฮ้ยผู้หนึ่งไทยหน้าผู้หนึ่งสักผ้าผู้หนึ่งเฮ็ดกับข้าว
เอาที่สบายใจ
เดี๋ยวผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งเนี่ยจ้ะ
มาผู้หนึ่งก็
เวลานอนเด้มึงคือเวลานอนเนี่ยมึงคือเอาแต่เวลาเห็นเวียก
เอ้ยเฮ้ยนอนบ่ต้องเฮ็ด เฮ็ดอันอื่นพอ
เอาสีฟ้ามึงก็
สู้คลิปกูสิติดเลย
ถ่ายงามๆถ่ายงามๆไปส่งให้แน่
ก็บอกมาเป็นหลักตายเลยใช่มันยากมันซ่าอะไร
จอยแนมกล้องจอย พุ่นกล้องอยู่พุ่น
เอาสองคนเนาะ
คือคนเดี๋ยวบอกกู
มึงนะ
กินกินบุอิ่มจากเถื่อยาเลยเลยนะกินน้ำลายเลยนี่ มาเอาในขอลาคลิปเพียงเท่านี้ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มาลุงนะพี่น้อง
แค่ว่า
พอกันคลิปหน้า บายดี
ฝากช่องบอลละน้อยเด้อพี่น้อง